โอเคเนาะสำหรับมือนี้ก็เป็นมือที่สองของการการโตจังสั้นมือนี้กาสิมารีวิวหรือวอ่าสูฟังเนาะสำหรับในการการโตของคูบาและก็ในการเดินทางมากับทางผาจานันเนาะและกับทงางวันจันทร์ท้องถันก็พอกันเดตเริ่มเดินทางมาตั้งแต่วันที่วันที่9 9s ออกจากอาร์เจนตินานอนจากเอเซซาก็เดินทางมาฮอตดตุรกีตรุรกีกับวันที่เสาร์สองสาร์สก็เริ่มเดินทางต่อไปกุลาลัมเปอร์นอกกับผักยูฮันคืนหนึ่งแล้วก็เป็นตื่นมาของวันที่เสาร์สีแต่ในขั้นพักอยู่กุลาลัมเปอร์มาครังกะได้พักอยู่ที่โรงแฮมนอนในสนามบิน ส่วนในห้องแห่งสนามบ,บินเพิ่นกะเอาเอาเป็นสมโมงนะคนไหลเป็นสโมงกับบุหัวสโมงไทยแต่ว่าเราจองไปที่12สโมงเนาะการจ่ายไปอยู่117ดอลลาร์เน,น,เนเาะพักสามองค์คนอ่ามีผอผู้หนึ่งเนาะนักนักศึกษาเพิ่เนเดินทางจากพ่นแหละจากประเทศกูบาเนาะคิวบาเนาะแหล่ะจากประเทศคิวบา ทางมาเห็นกันอยู่ในสนามบินตุรกีเนาะก็เลยมานอกันแล้วก็พักนอนกันเนาะสามองค์คนต่อห้องหนึ่งเขากับอะไรกำโน่นดอกว่าต้องจักคนหลังจากนั้นแล้วก็เฮาก็ได้พักยู่ฮานตื่นมาวันที่สั่าซี่สั่าซี่ก็ได้พักกันหล่ออยู่ในสนามบินใส่เวลาก็ หลายชัมโมงเพราะว่าเขาเดินทางแม่นตอนแรงของวันที่เซาซีเนาะออกจากสนามบินอ่ากุลาลัมเปอร์เนาะก็แม่นอ่าห้าโมงแรงมอฮอดอ่าสี่โมงแรงเนาะสี่โมงมอฮอดอ่าเวียงจันเนาะก็แม่นประมาณห้าหกโมงหกโมงแรงเนาะใช้เวลาประมาณสองสชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงปลาๆนิดน,นึงกลับมอฮอดเวียงจันแล้วก็เข้าสุทีภาพ การเข้าสธุธีภาพเข้ากันแล้วแต่ผู้ที่จองที่พักไว้เนาะมีทางโรงแฮมให,ให้เลือกไปพักล้วกามีาสถานที่ที่ทางคณะรัฐบาลเพินจัดไว้ให้ก็คืออยู่ที่รัก2ซอเจอน,นั่นเนาะละ้วก็ในการกักตัวครั้งนี้คุณบาก็แมนได้เลือกมาพักยู่ที่โรงแฮมวันเวนเทียนเนาะเพราะว่าด้วยสุขภาพเนาะสุขภาพพัญยาตของตนเองแน่ที่ สามาถไปกาโตอยู่ที่หลักสัจเจได้ก็เลยเลือกที่จะมาผักอยู่นี่สัน้นในการมาผักเมื่อนี้กะเห็นเนาะบรรยากาศภายในห้องเมื่อดเมื่อหนึ่งครูวกระไดคนกระเป๋าหรือกระเป๋าออกมาเบิง่งมาเช็คกระเป๋าขึ้นอีกที่หนึง่งก็เห็นว่าเขื่อนของกระจ,ระจายซาที่ถือมากระแมนแต่ต้องเปลือตันยยนี้อง,งอดเมื่องลาแล้ว รู้สึกดีใจหลายแต่ตอนนี้กำลังเตรียมไปพักที่โฮแแทมบวันเดียงจันระยะ14วันเออพวมีก็ตกบบอ้องรอกับเสบ่าเด้อพอมออกเด้อ สวัสดีเมื่อนี้ก็เป็นมือที่สองของการกัโตอยู่ที่สารที่กาโตนอยอยู่วันเวนเทียนโฮเทลแตะเป็นยังที่โบหูคำโบหูมืดเพราะว่าห้องในโบม้มีประตูโบ้มียอันปองเอี่ยมใครเห็นแสงย่งเลยเนาะมีแต่ ประตูทางออกทางเขาประตูเดียวอัดเก็บเรียบร้อยแล้วเลยอยู่ในห้องทั้งหมดอยู่ในห้องแล้วก็เลยเมื่อน,นี้จะใชโอกาสมาเคลียกระเป๋านอนมาเบิง่งกวดเบิ่งกระเป๋ายอย่างต่างๆเพราะว่าเดินทางไกลแล้วเครื่องในกระเป๋ามันอาจจะเละมันอาจจะเป็นอียงกะซึ่งที่คิดไว้ก็เป็นแบบนั้นอีรีว่าทานอนนี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นเยอรมาเต ของอเมริกาละตินเนาะหรือของ Argentina. อาร์เจนติน่ามันเป็นซาดูดหรือซาดื่มแบบแบบทั่วไปเล่าเขากินอะไรแต่ว่ามันด้วยวิธีการกินของมันที่แลกออกไปแบบชาวละตินเนาะก็เลยถือมามานำเนาะเพราะว่ายูพุนกาบุ๊คซึกว่าเวลาเขากินมาาันมันก็มีรสชาติที่ดีอยู่ครับ มันขาดก็เลยถือมานำมากินอยู่เมืองลานะ่าเนาะพอว่าอยู่เมืองเลา่าอยู่เอเชียนี่แมนโบมีซาแบบนี้ก็เลยถือมานำช่างส่้งอะไรพวนี้ก็เลยเปิดกระเป๋ามากก็เห็นว่าเยลบาแ,แตกไปสองถุงสามถุงเต็มมัดกระเป๋าถือเครื่องถืงอยางเละมัดก็เลยมาทำความสะอาดมาลิมเปียใหม่มาจัดกระเป๋าใหม่หมดเลยนในในช่วงที่จะกลับประเทศไทยคิดไปบ่นมพอไอ้ขาอ่า ต่อคลิปบันทึกบันทึกคลิปท,ที่ที่ถ่ายไว้ก่อนนั่นช่างในการกักโตมาตรการในการกาโตเบิรนกระแมนจะมีหางไหลเราสามค้าบสำหรับออกตัวยันโยงกันคือกาน เียร้อยปลายรูยไปเองเลยบไปแยอกเองไปงกับเยเลยทุบ<อ>เค้กนอกอาหารเพรนที่สามเปขากกะเพรามู เป็นอาหารพิเศษเนาะก็จะ,จะมีทั้งเนื้อเมืองข้บใจพระจันทร์ซีซุกอาหารเส้าของเมื่อทีทีโนนิเกแมนอาหารส่วนกัตโตก็ะนี้ อ่านี่ก็แ่นอาหารนี่นี่มัีกินอะไแกะะจะมีลามีลัดลพักขาจ้าพักท้จะมีสุขพักเนาะ เนวเพิ่นทรงมากเน่ยปีง่ายเมาปลาสุขภาพกับเลยมือนนี่วันที่ที่สามที่สามยังเหลืออีกเจ็ดมือเนาะแล้วในการการโตของเฮาเนาะเพิ่นก็จะมีเจาา้าหน้าที่พนักงานของโรงงานเอาโฮงแฮมเพิ่นก็ได้มากวดอ่วดเฮาเนาะกวดโควิดนะด COVID, นะแมน เมื่อหนึ่งสองเปืี่ยนตอนเช้าแล้วกัตอนตอนบ่ายเป็นมะกวดแล้วในการกรัดโตของเ,าเนาะสหกว่าหมูเพื่อนี่ติพี่น้องหรือออกตอน้นญยาบโยมอยากมาเยี่ยมเยี่ยมบ่ได้เนาะมีแต่มีแต่มาฝากเครื่องฝากของอยากเอาอยางมามาให้มาฝากเครื่องใส่ของใส่เขาต้องการเขาก็บสั่งได้ ข้างนอกก็มาฝังให้อยู่เคาน์เตอร์เน,นาะเจ้าหน้าที่เพิ่นกะจะเอามาใหา้ผู้ที่กักโตอยู่ในห้องเบื้องนั้นนั่นทากระบอกห้องไปเพิ่นกะเอามาใหา้แล้วส่วนกักโตน้อแมนเขาเขาวันที่เสาร์สี่เพิ่นกะไหลเป็นมือทั้งิดในการกักโตเสารสี่วันที่ออกฮะแมนวันที่สิบเดือน,าน,อน,าน,นสามเพราะว่าเขาเขาวันที่เสารสี่เดืนอนสอง แต่ว่าเขาสามารถเลือกได้ว่าสิออกตอนเช้าหรือตอนเพลนนอนได้เพราะว่าเอาตามคนที่สะดวกนาะบางทีตอนเช้าบ่งีคนมาหามอาจจะเป็นตอนเพลนกว่าได้ตอนนี้ก็เป็นเวลาหรือช่วงที่กําลังปรัตบโตนอะเพราะว่าถ้าอยู่ทังอาร์เซนตินาแมนเวลาตอนนี้ก็เดิกแล้วนอยูพ mm ีเวลาวันบ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมงสองโมงอ่าสองโมงยังอยู่อาร์เจนตินาก็นจะแมน่น เอ่อสี่โมงเช้าเนาะสามหรือสี่โมงเช้าแล้วตอนนี้อ mm ่าผมรู้สึกว่าตาเมือนบวยอยากขึ้นแต่ถ้าวมาอยากนอนผมก็ยังบวยอยากนอนดอกแต่ว่าตามันหักมันอยากรับตลอดนะเพราะว่ามันกําลังับเปลี่ยนอ่าพเปลี่ยนเวลาเนาะเพราะว่าเขากะหักกับมอหอดอยู่ต่างประเทศใช้เวลาอยู่หันตั้งว่หนึ่งปีในการติดนอนติดอยู่หันว่าัสนซะ ตามปียน่นจองบินไปก้านะแมนกัาเดือนสี่ไทยเดือนสแต่ว่าทางรัฐบาลอาร์เคินตีหน้าเพื่อนแมนล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่สามชิดเดือน3อก็เลยเฮนไ้บวามารถเดินทางกับเราได้ดังสั้นกับหาโอกาสหาเวลาตลอดเลยะนี่่ทีวงเพิ่นล็อกดาวน์แน่ยังแน่เขาก็พยายามเก็บโตหักษาตัวเองให้ดีที่สุดเนาะ เราบอให้ไปติดเสือ้อโควิดสายพันธุ์ใหม่หรืสอง0 1อเนสิบเก้าฮเนาะโควิดสิบเก้ากามีการประจําอยู่ที่วัดเนาะกอยู่วัดใหญ่อยู่ทางโพสดาเนาะกัครูบาอาจารย์แล้วก็ต้นยับยุง,งกับเจะใสในการหักษาระยะห้ามบอกอย่างต่างๆแล้วก็ บว่จะเป็นข้าวปลาอาหารยังเพิ่งกล่าวมาสมปกติเหตุจังหันจัง,จงเพลนปกติเนาะเพราะว่าคนลาวเขาเพิ่งกล่าวโยว่าอยู่เป็นกลุ่มเป็นสุมชนสฉพาะคนลาวกับบุ่อยสุงสิงกับต่างประเทศเพอปันได์กาเห็นให้การทีจ่จะติดเสื้อของเขาเ่าในกะยากกำลังยากพวกคนลาวเขาบุกค่อยแบบทักทายกันแบบฝรั่งปันไดเนาะฝรั่ง เวลาเขาเห็นกันเขาหลักใา้กันก็จะเอาแก้มมาจุกกันหรือหอมแก้มกันเอียงต่างๆนะมัมากะเป็นเอียงที่แบบเอื้อว่าติดกันได้ง่ายนอนถ้าคนเป็นโควิดแล้วเอามาสัมผัสหรือย่างกับกับอีกบุคคลหนึ่งก็ติดได้ง่ายแต่คนลรา้องก็เห็นกันต่สบายดีอย่างเมื่อไหวอาจจะมีกอดกันแน่วางเถืองเนาะอันนี้แต่ว่าจังไรก็ตามการหกษา ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการส่วยรัฐบาลและกระสวยสังคมพ่อเนาะต้องมีความพิดูจนอบสยกันในการหักษาหรือมาตรการในการป้องกันพย COVID าธิโควิดนี้จังสั้นคุบาเองก็อยากขอฝากให้เหทุกคนเนาะบวาสีอยู่ใสกระตามหรือผู้ใดก็ตามที่เกี่ยมจะเดินทางกับประเทศของตนเนาะบ่าจะเป็นทางกับลาวก็ดีกับไทยคับ อ่าเมกากราบอ์เินตินากัาบส่กระตามแต่ก่อนเ่าจะเดินทางก้ามเ้อง็ระตองพยายามแบบหักษาตัวเองให้ดีออกกําลังกายการกินการอยู่นะครัก็ต้องระมัดระวังอ่าไปติดพยาธินำอีกบุคคลหนึ่งมาสู่บุคคลหนึ่งนี่มันก็อาจจะแพร่ล่ามไปนะครับคมสามารถกับประเทศตัวเองได้มีใครเพิ่มมีใครเพิ่ม นี่เขาก็ออกมานอกหอมเพราะว่าเพิ่นทำความสะอาดหอมเนาะอยู่สั้นสีถะาตอนนี้เพิ่นทำความสะอาดเรียเแล้วพิ่นมาทำความสะอาดห้องใหม่ตัวสำเร็จ